แกงเห็น เฮาก็สิออกไปไฮ่นะบัดนี้ ออกไปหาเฮ็ดโหอัน ไฮ่อย่าปล่อยงูปล่อยควายอันแม่ค่อยว่า เขาแม่ค่อยนำไปก่อนแล้วเพิ่นขี่รถไถไปค่อยได้ขี่จักรไป <laughs> มึงเดินทางออกจากบ้านกันทุกคน ฝนตกห่ำแล้วก็ยากขนาดโลด ไปที่ตกเงิน นี่เฮาก็เอาห่ำไปเกลือเป็ด ไปนำนี่ อืมหนอไทยละ มาละ นี่ แม่นเฮาก็เอาหุ่นลกโหไปให้ผู้นั้นบัดนี้ซะ เฮาก็ไปไห้พูไปกินข้าวอยู่ไห้พูบ่แม่
อืม
เอ็นละโหอยู่ไห้พูมากินพูละ
เตรียมพอก่อนมันเอาควายมาโอ้แม่พูดเอาไปแข้งมาหน่อแต่ว่าอย่าไปเพิ่นเอาไปอีละ
เฮาหิวจักไปค่ะ
พูดจะเลี้ยงควาย
เจ้าน่ะอยู่นี่บ่แม่พร
เออ
เสียญะเสียญะไห้บ่ เป็นต้นเจ้างามเนาะ ปีนี้
เด้อ
เป็นต้นเจ้าหลังงาม
เดี๋ยวอันเสียอะไร
ดูงามงั้นพอเสียกู แม่ค่อย ค่อยกะ มาเอาลกโหลงอยู่นี่นะ เฮ็ดอยู่บ่นี่อยู่ปล่อยงูปล่อยควายเซ่อ แม่ค่อยว่าจะเอาควายมาเลี้ยงนี่ละ เอานะเอาอัน กินนะไปไว้อยู่ถิงปานี่พู เขาบ่ได้จอดเฮาฮอดถิงเฮาซ้ำ แล้วมาตัดหญ้ากับมาเฮ็ดหูมื้อนี้นะ อืมปานี่อยู่ถิงเด้ หาปานี่ก็หกขนาด
มือเจ็ดคำมือแปดคำกระยุด มือเก้าคำ
เขามาซื้อหญ้าปานี่ก็
สามมือนี่มานั่น เอาเดี๋ยวแม่เจอแล้วเริ่ม เพราะว่าโอ้
อืมผักหอมๆกะ
เนี่ยบนย่างควาย
เขาพูดแถวนี้นะ
ทางได้เสียได้บ้านละห่างก็เสียบ้านละ
อืม
อะไรกระถาง รู้ว่า น้องมาเคได้มีไหน เอ็ดโหนี่แล้ว
มานอนพี่บ่ปะนี่
เที่ยว โอ้ยกินข้าวเดียว
อืม
แม่ไปตัดแม่วายกันเลย
กี่ ขนาด เฮาสิไปตัดหวายก่อนทุกคนบัดนี้ เฮาไปตัดหวายเซอร์ แล้วนะเห็นเยอะแกงเห็นตอนกลางเว้นนี่ กินข้าวเที่ยงนี่มาก็สิบโมงละ มาฮอดกะ แล้วเราก็หลายเลย เบิ่ง เฮาตัดหวายแล้วมันทุกคนเยอะอัน เยอะแกงเสื้อเห็ด เอานั่งเอ้ยเฮาเอาอันหวายแล้วแล้วเฮาก็มาเอานั่งเหล้านำนี่ อืออือ อือ อืม เห็นมันงามเฮาก็เลยได้ หวายเฮาก็ เอาห้าดู เนาะเนาะเราเฮาก็ได้หลายเติบ เฮาก็สิเมื่อเทงนะบัดนี้ มาหาเฮ็ดกินก่อนมาก็สิบเอ็ดโมงละ เอ้ยสิบโมงแม่นละ มาฮอดเทงแล้วทุกคนโอ้ยนางเล่านั่นนะ หลายเติบ โอ้ย ไปหาอีกก่อน นางเล่า แต่จะอ่อนมันทุกคนเอ้ยกอ มีแต่กอนะทั้งหมด เอามาดังไพ่ก่อนนะทุกคน โอ้ อันนั้นแล้วล่ะ เขาดังแล้วล่ะป้านี่ดังละ เฮาสิเฮ็ดกินท่าแม่เฮา เขาดังแล้วเฮาจุไผ่เฮา กินนะทุกคนมานี่ นั้นไข่แล้ว อืมข้าวสีโค ซีนเห็นพอค่อยเอามาแต่ป่าได้ละเพิ่นอันนั้นเห็นนะ แม่ค่อยว่าเพิ่นได้เห็น เดี๋ยวอันนั้นเสื้อวายได้เห็นกะ จะแกงเสื้อวาย นี่ซีนก็แล้วซีนเห็นทั้งสองถุงไป ตอนเพิ่นได้หมูกะเพิ่นได้หมู ลงมาแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกก็ได้เห็นพอก่อนนะ เอาค้างไว้ละ เฮาก็สิมาบายบายก่อนบัดนี้ โคมันสุกแล้วสิเสิร์ฟน้ำและ ทำเสิร์ฟน้ำมันโพดแล้วเฮาสิเสิร์ฟไว้ หา บายบาย อือหือ หวายหาก็ได้แล้ว อืม โคสุกแล้วสิเอาน้ำเสิร์ฟก่อนบัดนี้ ไปเอาน้ำมาเสิร์ฟก่อน มาเสิร์ฟน้ำ ไผ่กับวีมอดวีมอดทุกคนเลย
อ่างเยอะ
โอ้ตัวนี้ เจ๊แก
เราก็เอาไวน์ลงก่อน
ไม่ถูกก่อน
ถ้าคำเพ้อเลยเนี่ยเจ้าได้ชอบนี้ค่อยนะอยู่เฮ็ดนะ
เขามีข้อเบอร์เสือ ไม่ใช่ข้อเบอร์มีมีข้อเบอร์
อ๋อให้มันกระตุกนี่ ว่าอีอันนี้
อีโมเขา ให้คอยให้เต็กคนเราเห็นเขามันต้นโลด
เห็นเลยก็ยากอ่อนนี่
ว่าท้องกู ของกูยังว่า อันนั้นกูยังอันนั้นแต่มึงยังแห้งของกูอีบ่
อันนี้ล่ะ
โอ้ยเรื่องกว่า มึงเนี่ยอยู่คนตาตาที่
โอ้กูเขาคือเห็นยงเขายงเลยเพื่อนแพ้ป้องหัวล้มทบิด
อยู่มัน
ลง
เจ้าเสียยินพลไม่เคน คนค้านี่ มาลูกทางเรียบห้อง
คนอีเพชรน้อยๆอะไรกูนะ
เพชรน้อยนะ
เพชรน้อยๆกูมาขีดหินคนตรงนี้
จะเพิ่น
อืมหมดแล้วทุกคนเลย เยอะเข้าละ
เออ
แล้วก่อนจังปงท่าจังน้อยก่อน
เราก็ได้ชมนอแล้วค่ะ มาแบบมา
โอ้ทำนี้เถอะ
อือหือ
กินนี่กันเลย
หน่วยนึงพอดี
แกงเห็น
ไปถึงหน้าแล้วมา
เจอนางเล่ากับ
โม่ทุกกระบอก
กับมันวายย่าง
โอ้
จังน้อยก่อนยังปง
แล้วก็ดีหมดกูเครื่องโซ่มา
เออบอกกองมา
เข้าละ มิมี่เอาหาไม่เห็น ตักแกงมัน
อิ่มนะเด้อ
จะไปซื้อละ
หาได้
ลุงเน่น่ะจงใจอิ่มแล้วไป
โม่งนะ
กินก่อน <laughs> กับปานี่
ยับมาพี่ได้แหมมันก็ได้
กูคงยังนะกู
โอ้ยมันยับมัน แต่ก้าวเชื่อเอาไปเชื่อหน้าเพิ่นน้ำพึ่งนี่นี่มันมาเชื่อหน้ากูละแบบนี้
ครึ่งหนึ่งละ
มันจะเริ่มอิ่มนะ
แสดงข้างญาติ
เริ่มมาเนี่ย ทำเป็นมาเที่ยวโลด
คำ
อาบน้ำ เช็ด
นี่นะ
เหรอ
กระเทียนั้นตกผมมองห้ารถจะหาไม่เห็น
เออจะเอาปากคอ หากซื้อ มือใส่หน้า
หมดบ้าน
ซื้อคู่ปีพ่ออิ่มที่ตูพาอัน
ได้ ตามที่ห้าพันได้
อันเอาขึ้นเอาเขาขึ้นเขาลงกันน่ะ
บาย รถเลย
ตกไปรอบมือแล้วกันก็
ปีแล้วนี่ก็ซื้อสูตรเพื่อยืมไป หายอบบวกแกงกับบ่มี
มันมีแบบนี้
นี่มีมีนะบอกเลยนะ
บ่มี
อือฮึ
เยอะนะ
น้ำมันนี่นะ
มั่ง มั่งบะคมมันกินไม่ได้ปลูกอ่ะ
จำแจ้วมาชื่อนั่นก็จำแจ้ว
ไหนไม่พูดบุบบุบ อันนี้ออมหัวยำในหัวลมบอกออมในเจ้าเถอะ
เดี๋ยวไปกินน้ำหอมมา จะต้นไว้เอาแค่สดน้ำมา
อ่ะก็ดูได้กันทิมบ่
อืม ไปลูกอันกะไว้ต่อไอ้
เสียงต่อมาอยู่ห้อง
มันยืนในไก่นี่ต้ม
เมื่ออันโน่ผมเลย
มีหงหนึ่ง
โอ้ยจังเลย
น้ำยาเฮากะ สิได้ไปคลิปเพียงเท่านี้แล้วทุกคน